สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภ คลิปนี้เป็นความรักของคนที่กำลังมีปัญหามีประเด็นชาวราศีพฤษภนะคะ ใครที่ไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณดีอยู่แล้วข้ามคลิปนี้ไป ไม่เหมาะกับพวกคุณนะคะ เดี๋ยวไปเป็น mindset ที่ไม่ดี เดี๋ยวไปหวาดระแวงกัน เรื่องราวสลับกันได้ค่ะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ดูได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์โหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้หมดเลยนะคะ พลังงานอาจจะสลับกันได้ แล้วก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ อยากให้เป็นดวงของคุณเรื่องราวของคุณแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัวอยู่ใต้คลิปนี้แล้วค่ะ เข้าไปดูกันได้ หรือใครที่อยากเรียนอ่านไพ่รับสอนอ่านไพ่ด้วยนะคะ ขอดูรูปแบบความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณหน่อยว่าเป็นยังไง เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีคนอายุน้อยเข้ามาเกี่ยวข้อง อาจจะต่าง อายุที่แตกต่างกัน หรือมีบุคคลที่3เป็นคนอายุน้อยได้ บุคคลที่3นี้อาจจะเป็นลูกเป็นปัญหาหรือเป็นอะไรก็ช่างนะคะ ที่นั่นคือเรื่องของคนที่3มีการเริ่มใหม่ค่ะมี3ถ้วยขึ้นมาด้วยนะคะมีความสัมพันธ์ของพวกคุณห่างเหินกัน เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างมากั้นกลางระหว่างพวกคุณแล้วความสัมพันธ์มันไปแบบ เหมือนไปกับปัญหาค่ะ ไม่เห็นอนาคตคลื่นใต้น้ำมีตลอดแล้วก็มีการที่มีคนถือสองมือไม่ยอมเลือกไม่ยอมตัดสินใจอะไร อาจจะเป็นปัญหาที่มีระหว่างคุณกับครอบครัวเขาหรือเขากับครอบครัวคุณก็ได้นะ มันเป็นพลังงานที่ไม่สามารถจัดการได้แล้วเขาเลือกที่จะถือสองมือและนิ่งเฉย ภาวะของการที่มีคนแทรกเข้ามา มีคนเข้ามาใหม่ในหรือปัญหาเข้ามาใหม่ในความสัมพันธ์ มันทำให้ความสัมพันธ์ไปค่อนข้างยาก แล้วก็ไม่เห็นฝั่งฟากไม่เห็นอนาคตเลยนะ ค่อนข้างเหนื่อยนะ คือมันเหมือนกับสู้ไปวันๆกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ทั้งที่มันควรจะได้มีการเลือกการตัดสินใจการทำอะไรที่มันควรทำมันต้องดำเนินไปอะค่ะ แต่มันกลับหยุดนิ่งและไม่ถูกแก้ไขใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับ จะพูดตามตรงว่า พลังงานของการซ้อนของความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะ คุณอาจไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีครอบครัวก็ได้ เขาเลยไม่เลือกไม่ตัดสินใจสักทีเนาะ หรือนะคะความสัมพันธ์ของคุณมีบุคคลอื่นที่แทรกเข้ามาก็ได้นะคะ มาดูกันนะ ขอพลังงานของคุณ5ใบค่ะ ชาวราศีพฤษภแล้วก็เขา5ใบนะคะ พลังงานคนละ5ใบค่ะ 9ดาบตัวคุณเครียดมากๆนอนไม่หลับเลย Strength ชาวราศีสิงห์เนี่ยคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างที่ต่างถิ่นต่างภาษาต่างอายุต่างนิสัยใจคอกันนะเด็กถือดาบมีคนอายุน้อยก็ได้นะแล้วก็คิงถือดาบ1เหรียญมาอีกแล้วเนาะไพ่ Justice ค่ะของเขานะพลังงาน Justice คือเกี่ยวข้องกับราศีตุลได้นะหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับคดีความกฎหมายหรือช่วงนี้ พลังงานของเรื่องของกฎหมายค่อนข้างขึ้นมาชัดเนาะผู้คุมกฎต่างๆก็ได้นะคะเด็กThe Fool ค่ะไม่ใช่เด็ก The Fool นะ The Fool ก็เป็นเด็กอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเป็นเหมือนวัยรุ่นหรือคนที่ทำตัวอายุเยอะแต่ทำตัวเหมือนเด็กได้นะคะรักอิสระใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยๆนะคะยังไม่คิดจะตั้งหลักปักฐานหรือทำอะไรที่มันจริงจัง7ถ้วย3ดาบ แล้วก็1ถ้วยโอ้โหต่างคนต่างมีพลังงานของการเริ่มใหม่ของเขาเริ่มในเรื่องความรู้สึกของคุณเริ่มในเรื่องของการ หาความมั่นคงนะคะหาความมั่นคงการเงินหรือการที่ชีวิตตัวเองจะดำเนินไปด้วยวันข้างหน้าที่ เหมือนคนที่วางแผนนะคะวางแผนว่าชีวิตตัวเองต้องไป ถ้าจะเริ่มอะไรใหม่ต้องเริ่มได้ดีกว่านี้นะคะพลังงานของคุณนะชาวราศีพฤษภนะค่อนข้างเหนื่อยค่ะเครียดนอนไม่หลับหลับไปก็อาจจะฝันร้ายระวังสุขภาพด้วยนะคะสุขภาพในด้านไหนก็คือความเครียดสายตาต่างๆหรือว่าอาการปวดหัวอารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงอารมณ์แปรปรวนเนี่ยเป็นคนที่ช่วงนี้จะเก็บตัวเก็บกับความเศร้าพยายามปรับความรู้สึกตัวเองทั้งที่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้นะคะคุณเหมือนปรับจนบางครั้งมันเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองแล้วนะ หาวิธีไหนที่จะปรับให้ทุกอย่างมันดีขึ้นทั้งที่ตัวเองก็รู้ว่า คุณไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ควบคุมได้แป๊บเดียวทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะอารมณ์ของคุณคือบางทีก็อยากอยู่นิ่งๆบางทีก็อยากที่จะระเบิดหรือพูดออกมาชัดเจนทั้งที่บางครั้งก็พูดไปหลายรอบแล้วหรือบางคนไม่เคยพูดเลยแต่ก็อยากพูดมากๆจะอดทนไม่ไหวแล้วเด็กถือดาบเนาะนะคะอยากจะสื่อสารความรู้สึก ของตัวเองออกไปแต่คุณกลับเจอกับคนที่ เหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่รับผิดชอบหรือไม่มีการกระทำอะไรที่ทุกอย่างให้มันดีขึ้นคุณเจอกับสถานการณ์อย่างนี้มาจนจิตใจคุณเหมือนกับ หมดแล้วอะหมดกับความรู้สึกนี้เลยมันเลยทำให้คุณเหมือนกับ เหมือนอยากจะแบบ เริ่มใหม่แล้วนะเริ่มใหม่แล้วเริ่มหาความสุขอาจจะไปโฟกัสที่ครอบครัวของตัวเองครอบครัวในที่นี้อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คุณมีความสุข กว่าตอนนี้นะถ้าคุณเป็นครอบครัวกับคู่กรณีในตอนนี้คู่กรณีของคุณนะคะก็แปลว่า สิ่งนั้นน่ะอาจจะไม่ใช่ทำให้คุณมีความสุขคุณอาจจะต้องไปโฟกัสสิ่งอื่นแล้วค่ะนะเพื่อให้ตัวเองมีความสุขเพราะอะไรนะใบนี้มันบ่งบอกอะค่ะว่าคุณเครียดนะคุณเครียดคุณอยากจะแบบ ได้รับอะไรที่มันมาทำให้เยียวยาความรู้สึกคุณได้นะ อันนี้ก็คือเครียดมากๆนะคะกับการที่คุณเจอเรื่องราวร้ายๆหรือการกระทำร้ายๆของใครบางคนมานะคะ แรกๆก็มาทำให้เรารู้สึกดีนะแต่นานวันเข้ามันแย่ค่ะมันก็เลยเนี่ยต้องระวังในเรื่องสุขภาพความเครียดมากๆเนาะทีนี้ตัวเขาค่ะ ตัวเขาเป็น justice เขาเลือกที่จะชัดเจนในรูปแบบของเขาสิ่งที่เขาตัดสินใจสิ่งที่เขาทำนะ justice คือนะเขาชัดเจนกับความรู้สึกใหม่ๆเขาชัดเจนกับอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นใหม่ในตอนนี้นะคะ เหมือนมีความคิดอะไรบางอย่างที่จะเลือกที่จะชัดเจนในสิ่งที่ตัวเองเลือกตัวเองตัดสินใจและในความคิดคือมันต้องไม่ทำให้เขาอึดอัดมันยังต้องเป็นตัวเป็นตนของเขานะคะยังต้องเป็นตัวเป็นตนเป็นอะไรที่ไม่มาผูกมัดหรือทำให้เขาต้องมาต้องเลือกต้องตัดสินใจนะเพราะว่าอะไรจิตใต้สำนึกของเขาคือ ไม่พร้อมที่จะเลือกปล่อยทุกอย่างรออยู่อย่างนี้นะทำอะไรไม่อยากทำไม่อยากสนใจคือปล่อยให้ตัวเอง ปล่อยให้ตัวเองเหมือนอิสระในเรื่องที่ตัวเองอยากจะทำเท่านั้น justice นะคะ justice ถ้าเขายืนยันเขาก็จะทำแบบนั้นนะแล้วก็อดีตที่ผ่านมาเนี่ยต่างคนคุณได้คิงดาบเขาได้สามดาบปัญหาที่มันอึดอัด ต้องไม่มาบีบเขาในช่วงนี้เพราะเขาเจอมาเยอะแล้วกับการที่จะต้องทำอะไรแต่ว่าปัญหาของความสัมพันธ์ที่มันอึดอัดสามเศร้าหรือเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้เนี่ย ถ้าจะต้องให้ชัดเจนในวันนี้เขาเลือกที่จะทำอะไรก็ได้ในความรู้สึกของตัวเองบางคู่บางคนเลือกไปแล้วนะเลือกคนใหม่แต่ก็ยังไม่ตัดคนเก่านะเพราะหนึ่งมันหนึ่งถ้วยนะหนึ่งคือการเริ่มเหมือนเขาเลือกแล้วเขาชัดเจนกับอะไรบางอย่างแล้วแต่ก็ไม่ได้ตัดอะค่ะนะถึงเขาจะเลือกคนใหม่เขาก็ไม่ได้ตัดคนเก่าคนใหม่ก็ไม่ได้มีความสุขอะไรมากมายอะไรแบบนี้นะหรือเขาเลือกที่จะให้ตัวเองสบายใจมากกว่านะคะอ่ะมาดูพลังงานของความรู้สึกคุณค่ะ ขอดูความรู้สึกนึกคิดของคุณค่ะชาวราศีพฤษภความรู้สึกนึกคิดของคุณณเวลานี้ณขณะนี้ที่มีต่อเขาหรือต่อเรื่องราวความสัมพันธ์นี้นะคะคุณเป็นยังไงหรือคุณต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ในตอนนี้ The Chariot นะคะ หนึ่งดาบ Judgment คุณอยากจะชนะละไม่อาจจะชนะเขาก็ได้ชนะใจตัวเองคุณอยากจะแบบโดยชาริออตเป็นนักสู้เนาะนะคะเป็นนักสู้คุณอยากจะสู้สักตั้งสู้กับอะไรสู้เพื่อให้ความการกับปัญหากับอุปสรรคที่คุณเจอเนี่ย นะคะให้คุณพ้นผ่านช่วงนี้ให้ได้หลุดออกจากสถานการณ์นี้สักทีนะเพราะอะไรเครียดมากๆนะคะเครียดมากๆแล้วก็อยากที่จะเริ่มความสุขอยากจะได้อะไรใหม่ๆในชีวิตแล้วเนี่ยฉะนั้นไพ่ใบนี้นักรบค่ะต้องการสู้สู้กับอะไรดาบคือปัญหาเนี่ยสู้กับปัญหาเพื่อคุณจะได้ถูกปลดปล่อยสักทีนะให้คุณได้หลุดจากความเป็นความทุกข์นี้สักทีหนึ่งหลุดมาให้ ถ้าจะให้กลับมาคืนดีเขาต้องแบบ หลุดจากปัญหาทั้งปวงเขาต้องกลับมาดีเลย 100% อะไรเงี้ยหรือถ้าเขาไม่ดีได้คุณอยากหลุดไปเลยค่ะหลุดออกจากชีวิตเขาไปเลยวันนี้คือเขาไม่ได้เป็นความสุขของคุณอีกต่อไปมันคือความทุกข์นะคะ เนาะอ่ะมาดูซินะคะ พลังงานของเขาล่ะ ความรู้สึกนึกคิดที่เขามีต่อคุณต่อเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย เนาะ คนคนนั้นที่คุณกำลังคิดถึงค่ะคู่กรณีของชาวราศีพฤษภนะ คนที่ชาวราศีพฤษภกำลังคิดถึงอยู่ตอนนี้นะเวลานี้นะคะในนี้ เขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีพฤษภ หรือรู้สึกนึกคิดอะไรนะคะกับเรื่องราวรู้สึกยังไงกับเรื่องราวความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้คะขอดูหน่อย หลับตานะจะเปิดไพ่แล้วนะคะเปิดไพ่เลย Justice ตัวตนของเขามาอีกแล้วเนี่ยฮะ Justice นะ ชัดเจนในสิ่งที่เขาเป็นขอดูชัดเจนอีกนะขอขยายออกมาค่ะ The Tower แล้วก็เริ่มใหม่ <laughs> คือ Justice คือจบค่ะนะสิ่งที่เป็นอยู่อะไรอยู่ตอนนี้ทะเลาะกันอยู่ก็เลิกพังไปเลยแล้วเริ่มใหม่นะเริ่มใหม่ในที่นี้ ขอดูหน่อยค่ะ เริ่มใหม่ในสิ่งที่ จะเรียกว่าอะไรดีอะ ได้พูดไปแล้วได้บอกไปแล้วเช่น บางคนบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้มาพูดอีกเขาก็อยากให้เรื่องนี้จบไปแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติไม่ว่าจะเขาจะเป็นคนผิดหรือถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เริ่มใหม่นะคะสิ่งที่เขาเคยอธิบายคุณไปแล้วอะนั่นแหละนะหรือว่าบอกไปแล้วว่าเลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ได้หรือเขาเลือกแล้วเขาอะไรแล้วไม่ต้องฟื้นฟูเรื่องนี้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะก็คือชัดเจนในสิ่งที่มันเป็นไปแล้วก็ควรให้มันเป็นไปแบบนั้นนะคะ อ่ะมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณค่ะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณประจำวันที่16กรกฎาคมถึง31กรกฎาคมหน่อยค่ะขอดูหน่อยว่าเรื่องราวแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณในครึ่งเดือนหลังของเดือนกรกฎาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง สี่ถ้วย 8ถ้วย 10เหรียญ 3ไม้เท้า The Magician เอาสำหรับคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันก่อนนะคะ คือคุณใช้ชีวิตเหมือนเราเป็นแฟนกันเราเป็นคนที่เรา เกี่ยวข้องกันมานะคะ ตัวคุณจะเหมือนจะ เลือกแล้วคิดค่ะนะคะคุณเริ่มมองไปไกลๆแล้วในช่วงนี้คุณเหมือนเขาง้อหรืออะไรคุณไม่อยากได้สถานการณ์เดิมๆพวกคุณจะเว้นระยะความสัมพันธ์ค่ะ เว้นระยะห่างความสัมพันธ์แต่เขายังคงต้องวนเวียนในชีวิตคุณเพราะบางทีมันยังมีผลประโยชน์นะแล้วก็10เหรียญเนี่ยผลประโยชน์หรือครอบครัวหรือการ support อะไรกันหรือว่ายังต้องเกี่ยวข้องด้วยธุรกิจเรื่อง การที่ต้องเกี่ยวข้องนะฉะนั้นอาจจะมีเรื่องของครอบครัวเขาครอบครัวคุณที่ยังรับรู้ในความสัมพันธ์นี้นะเขาก็พยายามที่จะแก้ไขค่ะแต่คุณเหมือนกับหันหลังแล้วอะแล้วก็กอดอกหยิบยื่นข้อเสนออะไรมาหยิบยื่นคำพูดอะไรมาคุณก็เพิกเฉยแล้วเพราะคุณรู้แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะหักลงอีกไม่นานบ้านสามเสามันไม่น่าจะรอดได้นานเพราะว่า8ถ้วย3ไม้มันคือการเว้นระยะนะคะคุณเริ่มมองอนาคตไปไกลๆคุณเริ่มมองสิ่งที่จะไปไกลกว่านี้โดยที่ ไม่ใช่กับความสัมพันธ์แบบนี้นะคะทีนี้เขาเหมือนกับก็คิดที่จะแก้ไขนะบางทีมันเหมือนมีครอบครัวหรือลูกหรืออะไรหรือว่าบางอย่างที่มันบีบให้พวกคุณต้องยังคงต้องใช้ชีวิตเขาเองอาจจะคุณอาจจะเคย support หรือว่าต้อง support ซึ่งกันและกันหรือว่าเขาหรือใครต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยมันเหมือนเขาพยายามที่จะยังอยู่ตรงนี้เพื่อจัดการเรื่องนี้นะคะฉะนั้น นี่คือกรณีที่หนึ่งนะกรณีที่สองถ้าคุณเป็นคนที่มาเกินในความสัมพันธ์คนอื่นเข้าไป นะคะคุณเองก็เหมือนกับรู้แล้วว่าเหมือนมันไปได้ยากเพราะเขามีแนวโน้มว่าเขายังต้องเกี่ยวข้องกับครอบครัวและ support ในครอบครัวความสัมพันธ์มันก็ จะมีการเว้นระยะอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะฉะนั้นพลังงานของพวกคุณอะมันค่อนข้างที่จะ เหมือน ตัวคุณไม่อยากได้ความสัมพันธ์แบบนี้แล้วอะค่ะนะทั้งที่ยังรักนะถามว่ารักไหมแน่นอน 100% ถ้าไม่รักจะไม่มาเครียดแบบนี้นะคะแต่มันเป็นรักที่แบบ รู้ว่าจุดจบมันเป็นยังไงรู้ว่าที่สุดแล้วนะที่สุดแล้วจะให้เขาเลือกหรือตัดสินใจทำอะไรอย่างนั้นน่ะบางทีบางคู่บางคนนะต่างคนต่างมีครอบครัวค่ะ นะถ้าฝ่ายหนึ่งชัดเจนได้อีกฝ่ายหนึ่งก็ทำอะไรไม่ได้ฉะนั้นปัญหามันอีลุงตุงหนังอ่ะมันก็เลย ทำให้วันนี้มันเริ่มแบบ เข้าใจกันน้อยลงพูดคุยกันน้อยลงกระทบกระทั่งกันมากขึ้นปัญหามันก็เลยไม่ถูกจัดการให้ลงตัวสักทีถึงแม้บางคู่บางคนนะ ครอบครัวจะเข้ามาช่วยจัดการคนรอบข้างจะช่วยเป็นคนกลางไก่เกลี่ยสุดท้ายแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะก็เหมือนเดิม อ่ะนะคะทีนี้มาดูแนวโน้มเอาไม่ใช่แนวโน้มสิแนวโน้มไปแล้วขอดูเซมซีอี้จริงค่ะเซมซีอี้จริงอยากบอกอะไรกับความรักความสัมพันธ์นี้คะ ใบที่18ผู้น้อยนำหน้าผู้นำถอยหลังนะโอ้ บางทีบางสิ่งบางอย่าง เรื่องบางเรื่องนะคะเรื่องบางเรื่อง มันเป็นปัญหาที่มันซ้ำซากมันอะไรบางทีเราก็ต้องถอยออกจากมันนะคะเรื่องบางเรื่องที่มันยังไม่ถูกแก้ไขคุณก็ลองแก้ไขดูนะคะลองทำดูค่ะลองก่อนนะนะคะเรื่องเล็กเรื่องน้อยจัดการถ้าเรื่องใหญ่แล้วมันแก้ไม่ได้จริงๆมันถึงจุดแล้วจริงๆอ่ะ ก็ควรจะแบบ ปล่อยให้ทุกอย่าง มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็นนะคะเพราะอะไรนะ ผู้นำเนี่ยแปลว่าทุกอย่างคุณผ่านประสบการณ์นั้นมาแล้วนะ ผู้น้อยก็แปลว่าเรื่องเกิดขึ้นใหม่ๆนะฉะนั้น แบบบางเรื่องอะที่มันเกิดขึ้นใหม่เราแก้ไขได้ไหมถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปเรื่องใหญ่ก็เหมือนกันเรื่องที่คุณผ่านมาแล้วผ่านมาหลายรอบแล้วมันเป็นประสบการณ์ที่แบบ มาเยอะแล้วอ่ะคุณก็ควรจะตัดสินใจได้แล้วค่ะว่าสิ่งนี้มันแก้ไขได้ไหมมันจัดการได้ไหมไม่ได้ก็ปล่อยผ่านไปนะอย่าเอามายึดติดจนทำให้ตัวเองเครียดตัวเองทุกข์ดีกว่าเนาะชาวราศีพฤษภเนี่ยมาดูซิว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณอยากเตือนอะไรคุณคะ ในเรื่องของ นะการงานการเงินสุขภาพความรักนะหรือว่าแนะนำอะไรเพิ่มเติมหลับตาดูนะเทวดาประจำตัวของชาวราศีพฤษภค่ะ อยากบอกอะไรกับชาวพฤษภคะขอให้ไพ่ขึ้นมา แบบชัดเจนเลยค่ะคิงถือเหรียญ3ถ้วย3ไม้โอ้นะเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านคุณนะดูแลหิ้งพระบ้างหรือเปล่าดูแลศาลพระภูมิดูแลสิ่งที่มันสกปรกบ้านเรือนสะอาดไหมคะบางทีบ้านเรือนคุณควรจะได้โชคคุณควรจะได้บางอย่างถึงแม้ความรักคุณอาจจะไม่ดีมันจะมีเรื่องอื่นเข้ามาให้คุณค่ะนะแต่ถ้าคุณไม่ได้ดูแลตรงนี้ไม่ได้ทำสมาธิไม่ได้ไหว้พระสวดมนต์เลยนะไม่ได้อยู่กับตัวเองแบบนิ่งๆเลยนะความโชคดีของคุณจะหายไปนะคะอย่านะบางคนนะมีเวลาเยอะแยะเล่นแต่โทรศัพท์นะส่องแต่โซเชียลนะฉะนั้นวางมันลงบ้างค่ะนะหันกลับไปลองปฏิบัติลองดูแลสิ่งที่คุณควรดูแลค่ะฉะนั้น คุณมีโอกาสได้เฉลิมฉลองได้อะไรดีๆเข้ามาในบ้านของคุณนะในบ้านเลยนะในบ้านในสิ่งที่คุณอยู่ประจำอะไรเงี้ยนั่นแหละค่ะนะ คุณมีโอกาสได้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาเขาเรียกอะไรเจ้าที่มองคุณอยู่นะดูแลทำความสะอาดนิดนึงอย่าปล่อยให้รกอย่าปล่อยให้บ้านสกปรกอย่าปล่อยให้หิ้งพระศาลพระภูมิอะไรเงี้ยสกปรกนะคะเพราะว่าจะขัดโชคลาภของคุณค่ะไม่ว่างานอะไรที่ติดขัดอยู่ไม่ว่าการเงินอะไรที่ติดขัดอยู่ลองแก้ตรงนี้ดูนะลองนั่งสมาธิดูก็ได้ด้วยนะคะก็จะเสริมดวงในเรื่องของการงานการเงินคุณค่ะ นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะใครที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้รายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะชาวราศีพฤษภชาวสองสวัสดีค่ะ